ไปสังเกตดูเวลาเราโกรธอะไร ถ้าความเมตตามันเกิดขึ้นถ้าเกิดความเข้าใจนะถ้าเกิดความเมตตาขึ้นมาเนี่ย ความโกรธมันหายไปทันทีเลย อย่างบางคนอกหักนะ ก็โกรธแฟน แฟนเราไม่ดีอะไรเงี้ย เราเข้าใจจิตใจของเขานะบางที เราเองให้บางอย่างเขาไม่ได้อะไรเงี้ย เขาก็เลยไม่พอใจอะไรเงี้ย พอเราเข้าใจอย่างนี้นะ ความเมตตามันเกิด ไม่โกรธนะ หรือบางทีเราจะนอน หมาข้างบ้านนะเขาล่ามโซ่ไว้หน้าบ้าน หมามันก็เห่า มันได้รับความทุกข์ มันอยากจะไปเดินบ้างก็ไม่ค่อยจะได้นะให้มัดล่ามโซ่ไว้งั้น มันมีความทุกข์มันก็เห่าไปเรื่อยๆนะ ถ้าแปลออกก็คร่ำครวญเศร้าโศก เนี่ยพอเราได้ยินอย่างนี้เราเข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจเราก็โกรธหมาตัวนี้เห่าไม่รู้จักกาลเทศะ โกรธหมา เราเข้าใจโอ้มันมีความทุกข์นะมันต้องเห่าเพราะมันทุกข์ พอเห็นว่ามันทุกข์นะใจมันเกิดความเมตตาสงสาร มันก็ไม่โกรธ จิตใจมันก็ร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมา งั้นใจ ที่เราหัดเอาใจเขามาใส่ใจเรา คือเข้าใจทำไมเขาต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเขาต้องคิดอย่างนี้นะ ถ้าเข้าใจแล้ว ความเมตตาสงสารมันจะเข้ามาแทนที่ความโกรธ กระทั่งคนในบ้านเรานะ ที่สามีเราเจ้าชู้อะไรเงี้ยนะ ไปดูทำไมมันเจ้าชู้นะ เราก็เลี้ยงอย่างดีมันยังอดเจ้าชู้ไม่ได้ พวกเจ้าชู้จริงๆส่วนมากที่หลวงพ่อสังเกตนะผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย มันเป็นเพราะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง จิตใจมันอ่อนแอรู้สึก ตัวเองใกล้จะแก่แล้วตัวเองอย่างโน้นตัวเองอย่างนี้นะ พยายามเจ้าชู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่ายังแข็งแรงยังหนุ่ม ยังมีเสน่ห์อยู่อะไรเงี้ย เนี่ยเป็นความคิดที่น่าสงสารนะ งั้นพวกเจ้าชู้พวกมีปมด้อย ไม่ใช่คนเก่งนะว่าเป็นพวกมีปมด้อย อย่างขุนแผนนะ ทำไมเจ้าชู้ขุนช้างไม่เจ้าชู้ ขุนช้างมันเฟิร์มมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม ขุนแผนนะมันโอ้ยอนาถานะชีวิตมันลำบาก แม่ก็พาหนี ราชภัย หัวซุกหัวซุนไป ไปอยู่ไปโตขึ้นมาในวัดอะไรนะ มีชีวิตที่ลำบาก ขุนแผนก็อยากพิสูจน์นะตัวเองก็มีคุณค่าเหมือนกัน นอกจากวิทยายุทธดีแล้วก็ต้องทดสอบนะ เจ้าชู้ เนี่ยพอเราเห็นนะโอ้ไอ้คนเจ้าชู้เนี่ยดูไปดูมานะมันอ่อนแอ มันเป็นพวกอ่อนแอ พยายามจะพิสูจน์ตัวเองว่าแข็งแรง ยังหนุ่มยังหล่อยังดียังน่าสนใจ ลึกๆคือ พิทักษ์อัตตาไว้นั่นเอง พยายามจะพิทักษ์อัตตาตัวตนเอาไว้ เราเข้าใจก็ไม่โกรธมันหรอกมันน่าสงสารเนี่ย มันผู้หญิงหลายๆคนนะแฟนเราทำไมเจ้าชู้นักนะอะไรเงี้ย ถ้าเข้าใจไม่มีอะไรหรอก มันอ่อนแอ เนี่ยพอเราเข้าใจนะ ความโกรธไม่หายไป หายไปทันทีเลย หรือผู้ชายบางคนนะผู้หญิง เป็นแฟนมีแฟนมี คู่ชายอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราไปดูเหตุดูผลเขานะเพราะอะไร เขารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่มั่นคงเลยคบกับเราเนี้ยไม่มั่นคงอะไรเงี้ย เขาก็ต้องการที่พึ่งที่มั่นคงมากกว่านี้ ให้เราให้เขาไม่ได้ความมั่นคงอันนี้ เราเข้าใจเราก็ไม่โกรธนะ ความเมตตาสงสารมันจะเกิดขึ้นแทนที่ งั้นที่โบราณสอนนะว่าให้เอาใจเขามาใส่ใจเรานะเป็นคำสอนที่ดี ที่ทำความเข้าใจเขามองเขาในมุมของเขา ไม่ใช่ตัดสินเขาในมุมของเรา เนี่ยพยายามฝึกจิตฝึกใจของเรานะให้มันเป็นกลางจริงๆให้จิตใจเราเป็นกลาง เราจะมอง โลกตามความเป็นจริงได้ชัดเจนขึ้น ถ้าจิตใจเรามีอคติเข้าข้างตัวเองมองแบบเข้าข้างตัวเองตลอดเงี้ย ก็จะมีอคติ ไปตัดสินคนอื่น ตามใจชอบของตัวเอง ความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้น